นะครับ ในข้อที่1นะครับ ตั้งแต่ช่วง 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ลูกลองนึกครับ ถ้า 21 นาฬิกา เข็มสั้นอยู่เลขอะไรลูก เลข9งั้น 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาก็คือ 9 กว่า ถูกป่ะ ช่วง 9 กว่านะ เข็มสั้นอยู่ 9 กว่า เข็มสั้นอยู่ 9 กว่า เข็มสั้นกับเข็มยาวจะทำมุม 50 องศาเมื่อไหร่ เอาละครับ ครูลากเข็มสั้นแล้วนะ เข็มสั้นอยู่ 9 กว่า ครูก็ลากมั่วๆ เอากึ่งกลาง เอาแถวๆกลางๆ ระหว่างเลข 9 กับเลข 10 ลากมั่วๆ ลูกดูแบบเนี้ย แล้วตอบครูนะ นี่แนวอ้างอิงอยู่นี่ อย่างนี้มุมเข็มยาวเยอะไหม ไอ้ขอโทษ มุมเข็มสั้นเยอะไหม เยอะ เยอะเลย เป็นมุมกลับแล้วด้วยใช่ป่ะ สรุปตอนนี้มุมเข็มสั้นเป็นมุมกลับเลยนะ มุมเข็มสั้นเป็นมุมกลับเลยนะ 50 องศา 50 องศาเนี่ย มันยังไม่ถึง2ช่องใหญ่ใช่ป่ะ ช่องใหญ่ละ30ถ้า2ช่องใหญ่ก็60ต้องไม่ถึง2ช่องใหญ่สิ1ช่องใหญ่30 2ช่องใหญ่60เพราะฉะนั้นถ้า50ต้องยังไม่ถึง2ช่องใหญ่ งั้น ลูกลองเดินหน้าเข็มไปสัก2ช่องใหญ่ครับ นี่ เข็มยาวอาจจะอยู่ตรงนี้ นี่ก็ได้ โอเคป่ะ นี่คือเวลาหนึ่งแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเหตุการณ์ที่มุมเข็มยาวจะเยอะกว่ามุมเข็มสั้นใช่ไหมลูก ดูออกไหม ดูลูกดูลูกดู ตอนนี้ครูเซตมุมเข็มสั้นก่อนครูเซตตำแหน่งเข็มสั้นก่อนใช่ไหม แนวอ้างอิง คือแนวนี้แนว0องศาคือแนวนี้ ตอนนี้ มุมเข็มสั้นเนี่ยเยอะแล้วนะจริงๆมุมเข็มสั้นก็เยอะแล้วนะ ลูกหาตำแหน่งเข็มยาว โดยอาจจะเฮ้ย มันเพิ่มไปกว่านี้ได้ไหม เพิ่มไปกว่านี้ได้ไหม มันต้องการ50องศา50องศาเนี่ยมันไม่เกิน2ช่องใหญ่หรอก ลูกลองให้มันเลย2ช่องใหญ่อะ ลูกดู ถ้าหนึ่งช่องใหญ่ ราวๆนี้ อีกหนึ่งช่องใหญ่ก็ราวๆนี้ป่ะ มันยังเพียงพออยู่เลยนะเนี่ย มันยังไม่ได้หลุดเลย ยังไม่ได้หลุดเลยเลข12เลย เนี่ย แปลว่าเหตุการณ์แรกนะ เหตุการณ์แรก มุมเข็มยาวสามารถมากกว่ามุมเข็มสั้นได้ เนี่ยเหตุการณ์แรก มุมเข็มยาว เลยเข็มสั้นมาเห็นป่ะ เหตุการณ์นี้คือมุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้นอยู่50แล้วเมื่อกี้ลูกจำได้ไหมครับ ครูย้ำว่าไอ้เทอมที่อยู่ใน absolute เนี่ย คือมุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้น ภาพนี้คือมุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้นอยู่50นี่ก็คือสมการนี้นั่นเองลูก เหตุการณ์นี้เกิดได้ โอเคยัง โอเคนะ แล้วถ้าอีกแบบหนึ่งล่ะ ถ้าลูกแทนที่จะเซตให้มันเดินขึ้นไปเดินหน้าขึ้นไปแบบเนี้ย ลูกเซตให้มันถอยหลังลงมาล่ะ แทนที่มันจะ นี่แนวเข็มสั้นใช่ไหม ลูกเซตให้มันถอยหลังลงมาหนึ่งช่อง ถอยหลังมาหนึ่งช่องนะถอยหลังลงมาสองช่องเนี่ย เข็มยาวจะมาอยู่ตรงนี้ ราวๆนี้โอเคป่ะคร่าวๆลูกก็เห็นว่าเฮ้ยเวลานี้มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อ่ะ อย่างเงี้ยเวลานี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ลูกจะพบว่า ถ้าวัดมาเนี่ยลูกจะเจอเข็มยาวก่อนใช่ป่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่าจริงๆแล้วมุมเข็มยาวมันน้อยกว่ามุมเข็มสั้นใช่ไหมครับ เนี่ย ลูกเจอเข็มยาวก่อน ถ้าวัดต่อไปอีกถึงจะเจอเข็มสั้น อันนี้ก็เลยกลายเป็นมุมเข็มสั้นมุมเข็มยาวน้อยกว่ามุมเข็มสั้น มุมเข็มยาวน้อยกว่ามุมเข็มสั้นอยู่50มุมเข็มยาวน้อยกว่าเข็มสั้น50หรือ มุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้นเป็นแบบติดลบ50เหตุการณ์นี้นั่นเอง เพราะเทอมนี้ มันหมายความถึง มุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้น เทอมนี้หมายถึงมุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้น แต่เหตุการณ์ที่อยู่ในภาพตอนนี้ มุมเข็มยาวมันน้อยกว่ามุมเข็มสั้น น้อยกว่าอยู่50ดังนั้นถ้าเราพูดว่ามุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้น ต้องมากกว่าอยู่เป็นค่าติดลบ50ดังนั้นคำตอบจึงอยู่ใน2เหตุการณ์นี้เลยครับ ข้อนี้คำตอบจะอยู่ใน2เหตุการณ์นี้ ดังนั้นกรณีที่สอง ไม่ต้องทำครับ ข้อนี้ไม่ต้องทำเพราะคำตอบอยู่ในสองเหตุการณ์แรกไปแล้ว อยู่ในกรณีที่หนึ่งไปแล้ว พอเข้าใจไหมครับ แต่เดี๋ยวครูจะทำให้ดู เพื่อจะได้ลูกจะได้เห็นว่า ไอ้ที่บอกว่ากรณีที่สองเนี่ย ที่มันเป็นไปไม่ได้อะเพราะอะไร ลูกจะได้เห็น แต่เวลาลูกทำข้อสอบ ลูกสังเกตที่ตัวเข็ม ลูกลองเซตตำแหน่งเข็มสั้น แล้วขยับตำแหน่งเข็มยาวดู ลูกก็จะรู้ละ อ๋อ ข้อนี้คำตอบจะอยู่ในกรณีที่หนึ่ง ทั้งสองเหตุการณ์เลย โอเคนะ อ่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยครับ เลข m นะครับ เราไม่รู้กี่นาที เป็นตัวที่เราต้องแก้ด้วย เรารู้อยู่แล้วว่า22นาฬิกา แต่เราไม่รู้ว่ากี่นาทีใช่ไหมนั่นก็คือติดตัว m นั่นแหละ แต่เลข s เรารู้นะ s ตอนนี้คือเท่าไหร่ครับ 21นาฬิกาถึง22นาฬิกาลูก เลข s คือเท่าไหร่อ่ะ เลขชั่วโมงอ่ะ21ถึง22เมื่อกี้ยังพูดเรายังพูดกันอยู่เลย เลข9กว่า เลข s เป็น9 s เป็น9เท่ากับ50อ่ะขอกั้นแยกนี้เดี๋ยวจะไปเบียดอีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวจะไปเบียดอีกเหตุการณ์หนึ่ง 5.5 m ลบ270เท่ากับ50งั้น 5.5 m 320ดังนั้น m จึงเท่ากับ320หารด้วย 5.5 ไอ้พวกติดจุด5กูใช้การคูณ2เอา เลยคูณ2เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน ดูนะ ไอ้พวกติดจุด5ครับครูใช้การคูณ2มาเท่านั้นแหละ640ส่วน11 m เท่ากับ640ส่วน11 58 11ได้638 638ก็เหลือเศษ2เลขนาทียังไม่ถึง60ลูกเห็นไหม ดังนั้นมันก็คือเวลา 21นาฬิกา58เศษ2ส่วน11นาทีครับเวลาแรกครับ 21นาฬิกา m นาทีอ่ะก็58เศษ2ส่วน11นาทีครับ นี่คือเวลาแรกครับ เวลาแรก ได้มาจากกรณีแรก เป็นเหตุการณ์ที่เข็มยาว มุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้น อยู่50องศา เหตุการณ์ตอนนั้นคือ เข็มยาวอยู่แถวนี้นะลูก ตอนนั้นเข็มยาวอยู่ตรงนี้นะ ส่วนภาพเนี้ย คือตอนนี้ละ มันกลายเป็นมุมเข็มสั้นมันมากกว่ามุมเข็มยาว อยู่50แต่เทอมเนี้ย มันหมายถึงมุมเข็มยาวมากกว่ามุมเข็มสั้น มันก็เลยต้องบอกว่ามากกว่าอยู่เป็นค่าติดลบ50โอเคพอเข้าใจไหมลูก เราเซตเข็มดูก่อนว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ได้ นะครับ เมื่อกี้เราเซตเข็มแล้วมันก็ไม่ได้เลย แต่ถ้าเราเซตเข็มแล้วมันเลยไปทางนี้แล้วเอ้ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว โอเคป่ะ อ่ะ โอเคอันนี้ก็แบบเดียวกันเลย 5.5 m ลบ 30h ก็30คูณ9เท่ากับลบ50 5.5 m ลบ270เท่ากับลบ50 5.5 m ย้ายลบ270ไปเป็นบวก270แล้วฝั่งนี้มีลบ50อยู่ 5.5 m เท่ากับ220 m จึงเป็น220หารด้วย 5.5 นะครับ บางคนก็เอา2คูณบางคนก็เอา10คูณเพราะเห็นชัดเลยว่าแม่11ตัดได้อยู่แล้ว ถ้าเอา10คูณก็จะกลายเป็น 2,200 หารด้วย55 11ตัดได้5 11ตัดได้200 200ตั้ง5หารก็ได้40เพราะฉะนั้นเวลาที่2ก็คือ 21 นาฬิกา เวลาที่2คือ 21 นาฬิกา 40 นาทีครับ นี่เวลาที่2ครับ พอลูกได้ครบ2เวลาลูกก็รู้แล้วกรณีที่2ที่เป็น310เราไม่ต้องทำแล้ว แต่เดี๋ยวครูจะทำให้ลูกดู เพื่อลูกจะได้เห็นว่าอ๋อ ที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นยังไง อันนี้เคลียร์ไหมครับ ครูใช้สีตามครูใช้ไอ้ที่วงเนี่ย คือตำแหน่งสีเข็มสั้นแล้วกันนะ อ่ะเรานี้ คร่าวๆคร่าวๆ อันนี้ไม่ต้องมาบอกครูนะบอกว่าครูครับ40ต้องเลข8เพราะเมื่อกี้เราเซตเอาคร่าวๆโอเคป่ะทุกอย่างแค่เอาคร่าวๆดูความเป็นไปได้ เพราะตอนแรกที่เราเซตว่ากึ่งกลางช่องเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอก แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ตรงกึ่งกลางช่องหรอก แค่บอกว่าเออมันอยู่ตรง9กว่าเอาตรงไหนดีล่ะเอากลางๆแล้วกันเออประมาณนั้น